สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งอากาศมื้อนี้เด้อค่ะ พุ่น พอดีจุลีเห็นเพกแล้วตัดหญ้าสนามบิน น้อยแล้วจุลีสิพาพี่น้องลงไปซองเบิ่งจากน้อยเด้อค่ะเด้อ ตามมาเลยค่ะ ค้อนตามมานำค่ะ ถ้าเทียได้ แนวเอียง ถ้าเทียได้แนว กินติดไม้ติดมือมานำเนาะพี่น้อง ถือตาไปนำ มาฮอด บ่มาฮอดอันสระน้ำแล้วค่ะ เบิ่งดู สองสามมื้อนี่ สองสามมื้อที่แล้วจุลี่เห็นอัน เห็นกีส กีสนี่ห่าน ห่านป่าด้วยเนาะพี่น้องห่านป่า มันมีเอ่อ มีลูกน้อยสี่โตว แล้วก็ เงียบหายไปเลยบ่ทันได้เห็นอีก มื้อนั้นขับรถเข้าบ้านมันพากันย่าง ตัดหน้ารถอยู่เห็นเที่ยเดียวค่ะ จักว่าหายไปไสแล้ว ย่างลงมาฮอดข้างล่าง เสียงพระเอกแล้ว ดับเครื่องแทรกเตอร์แล้วค่ะ มาเดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันเบิ่งแล้วอั่น ตัดแล้วเราสมบ่สงสัยสิแล้วแล้ว พูดนะขับรถออกมาแล้ว มาบ่ทันเราค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก มาบ่ทันมาบ่ทัน ว่าสิพาไปเบิ่ง เราตัดหญ้าสนามบินน้อยเรา มาบ่ทันซ้ำ พุ่นถนนใหญ่เด้อค่ะรถแล่นผ่านอยู่น่ะ ถนน ถนนใหญ่ขึ้นไปเทิงเขา ไปสุดอยู่เทิงเขาหม้องเพิ่นไปเล่นสกีกันค่ะ แล้วก็ คันสิกลับนี่ต้องย้อนกลับลงมาหม้องทางเก่านี่เด้อค่ะ เพราะว่ามันมันทางตันขึ้นไปฮอดเทิงเขาเป็นทางตันเนาะค่ะ ถ้าสิ กลับคืนไปหาในเมืองก็ต้องลงมาหม้องเก่านี่ นี่กำลังปิด กำลังปิดรั้วแล้ว โอ้ บ่ได้เบิ่งเลาตัดหญ้าซ้ำ เบิ่งอัน แล้วเบิ่ง แอปเปิล แล้วเบิ่ง apple blossom จูลี่ค่ะพี่น้องดอกอ่าดอกต้นดอกแอปเปิล ดอกแอปเปิล ปีนี้ดอกเต็มต้นอยู่ค่ะ ดอกหลายเทิง แอปเปิลนี่จูลี่ปลูกเด้อค่ะ พระเอกเราปลูกไว้ดอกว่า จูลี่ปลูกว่าซั่น โอ้ย อยากอายปากเจ้าของ <laughs> อัน อันนี้ปลูกเด้อค่ะ บ่แม่นแอปเปิลป่าเด้อพี่น้อง นี่ พระเอกเราปลูกไว้ ปลูกไว้ถ้ากิน ปกติจูลี่สิมาเก็บเอาหน่วยเขาตอนมันสุกแล้วสิเก็บเอาหน่วยเขาไปคั้นน้ำ คั้นน้ำแอปเปิลไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินยามหนาว แก้ไข้วงไข้หวัดเด้อค่ะ นี่ <laughs> Are you done? Are you done? <laughs> เราถ่ายรูปจูลี่ไป ขึ้นรถ นั่งรถนำเราขึ้นบ้านค่ะ ไป ขึ้นบ้านซะนะพี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งนำเลาดอก เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไปซะนะพี่น้อง ก่อนสิเข้าบ้าน ไหนๆบ่ได้เบิ่งพระเอกเราเฮ็ดงานแล้ว ก่อนสิเข้าบ้าน มาเบิ่งเห็ดต้นนี้จักหน่อยนะเนาะสนะเนาะ ไปส่องเบิ่งเห็ดต้นนี้ใกล้ๆบ้านนี่ ไหนๆบ่ได้เบิ่งพระเอกเราเฮ็ดงานแล้วส่องจักหน่อยก่อนสิเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ ปกติ ปกติมันขึ้น เบิ่งดูว่าปีนี้สิขึ้นให้บ่เนาะค่ะ บ่ได้ไปส่องเบิ่งไกลดอก พูดถึงจุลี่คิดว่ามันอันนั้นแล้วล่ะ มันวายแล้วล่ะเด้อค่ะ เบิ่งเห็ด เออ บ่แม่นเห็ด ผักกูดจุลี่ ผักกูด ผักกูด เริ่มแก่แล้วค่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู ต้นนี้มันขึ้นนำเขาบ่ ปีที่แล้วก็บ่ได้กินเด้ค่ะ แต่ว่าปกติเขาขึ้นอยู่เด้อ ปกติเขาก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าแห่งปีที่แล้วบ่เห็นมี ปีนี้จุลีก็บ่ทันได้เห็นดอก ปีนี้ก็ได้ พอดีว่าบ่ได้ลงไปเบิ่งพระเอกเราก็เลย ขึ้นบ้านแล้วก็เลยมาส่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ ผักกูดเริ่ม ผักกูดเริ่มแก่แล้วค่ะ ผักกูดอ่ะ นี่ ซุ้มนี่อันเพิ่นเอิ้น Lady Fern เด้อค่ะ ซุ้มนี่ นี่ แล้วก็อีกอันนึงนั่น เขาที่เอิญเพิ่นที่เอิญอ่า ซุ้มนั่น bracken fern นะค่ะซุ้มน่ะ นี่ผักกูดสามแง่งสามงามนี่ค่ะ เห็นบ่เนาะวันนี้ นี่ค่ะ ซุ้มผักกูดสามแง่งสามงามนี่ ซุ้มนี่ bracken fern ซุ้มนี่แล้วก็ แต่ว่าซุ้มมูนี่กินบ่ได้เด้อค่ะนี่ ซุ้มนี่กับเฟิร์นคือกัน แห่งเฟิร์นซุ้มนี่กินบ่ได้ นี่ค่ะนี่นี่นี่ กินได้แต่สองชนิดนี้ค่ะ นี่ กินได้แต่ชนิดนี้ กับชนิดนั่น เบิ่งแล้วจุลีสิพาไปเอา พาไปเอาซุ้มนี่ค่ะ นี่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  นี่นี่ เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ จุลีเอาไปออมด้วยค่ะ จุลีไปออมใส่ ซ้อมใส่ไก่ใส่เครื่องใน แซ่บเด้อค่ะ นี่ มีน้องๆเม่นเข้ามาเล่นน้ำเพิ่นบอกพี่จุลีเอาไปย้ำกระแซบว่าซั่น ซุ้มนี่ เริ่มแก่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิเก็บผักกูดจักหน่อย บ่ได้เฮ็ดกินผักกูดเอาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ต้นนี้เด้อค่ะนี่ จุลีพามาเบิ่งต้นนี้ โอ้น่ะ เห็นบ่เขาเริ่มเขาเริ่มมีใบแล้วค่ะ ตะกี้เขาสิบ่มีใบเนาะพี่น้องเนาะตะกี้เขาก็สิแบบว่า ช่วงหน้าหนาว ใบเขาบ่มีดอกค่ะ เขาสิ ใบเขานี่มันโป่งช่วงนี้ล่ะ ช่วง สปริง สปริงนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ จุลีก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้ นี่ เก็บเอาผักพอได้ ไปกินแลงจักหน่อย นี่เอา พอได้ไปใส่อ่อม พอได้ไปใส่อ่อมจักหน่อยค่ะ จุลีพูนน่ะ เห็นบ่พูน พูนอีก สลักษณะเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เก็บผักก่อน คันสั้นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เก็บเอาผักจากน้อยก่อนค่ะพอได้กินมื้อแลงนะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย